ขจัดอาถรรพ์ สยบเหล็กไหลในถ้ำสระบัว โดยหลวงปู่มั่นและหลวงปู่เสาร์ เหล็กไหล มีความเชื่อกันว่า เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง โดยชนิดที่มีความนิยมหามาสะสมกันอย่างแพร่หลายมาก มีสีดำคล้ายนิล สามารถลนไฟให้ยืดออกได้สุด พวกนี้จะฝังตัวอยู่ในถ้ำ มีความเชื่อเพิ่มเติมกันอีกว่า การจะนำเอาเหล็กไหลไปใช้นั้น จะต้องใช้น้ำผึ้งชโลมก้อนเหล็กไหล จากนั้นใช้ไฟลน เพื่อให้เหล็กไหล ยืดตัวออกมากินน้ำผึ้ง พร้อมกับเล่นไฟไปด้วย ลนไฟเหล็กไหลเอาไว้ จนกระทั่งมีขนาดบางเท่าเส้นด้าย ถึงจะตัดให้ขาดออกจากกันได้ การเดินทางเพื่อไปตัดเหล็กไหลนั้น คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีเทพเจ้า เจ้าป่าเจ้าเขา พญานาค หรือยักษ์คอยปกปักรักษาอยู่ และพร้อมจะเข้าทำร้าย ผู้ที่เข้าไปเอาได้ทุกเมื่อ หากคนผู้นั้นไม่ใช่คนดีมีบุญ หรือมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้ามากพอ อีกทั้งตัวเหล็กไหล ก็มีฤทธิ์ ขัดขืนคนที่จะเข้าไปตัดได้ด้วย จากเรื่องเล่าที่ว่า เคยมีคนเดินทางเข้าไปตัดเหล็กไหล โดยเอามือไปสัมผัสกับเหล็กไหลโดยตรง จากนั้นก็เกิดอาการ คล้ายกับถูกฟ้าผ่า หรือถูกไฟฟ้าแรงสูงดูดเข้า เป็นเรื่องที่ใครก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าจริง หรือว่าเท็จอย่างไร โดยเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของการเดินทางไปตัดเหล็กไหล ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเรื่องนี้ ได้นำมาจากหนังสือเกร็ดชีวิตพระอาจารย์เสาร์กันตสีโล โดยมีเรื่องราวดังนี้ ผู้ที่เขียนหนังสือเรื่องราวของพระอาจารย์เสาร์กันตสีโล รู้เรื่องราวพระอาจารย์เสาร์กันตสีโลน้อยมาก รู้แต่เพียงว่าเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเท่านั้น เมื่อสองสามวัน มีคนนำหนังสือของหลวงปู่จันดีเกสาโรมาให้อ่าน ในนั้นกล่าวถึงพระอาจารย์เสาร์ไว้หลายตอน ด้วยความกลัวว่าเรื่องราวต่างๆจะสูญหายไปตามกาลเวลา ผู้เขียนจึงขอนำมาเผยแพร่ต่อ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ที่ถ้ำขาม หลวงปู่ชม หลวงปู่เสา และหลวงปู่ขาว ทุกองค์ต่างรอหลวงปู่มั่นอยู่ ด้วยเหตุผลก็คือ ต้องการธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาวด้วยกัน ไปถึงแวะเยี่ยมพระมหาปาน เจ้าอาวาสโคกเรือในฝั่งลาว เพราะท่านได้ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ พอไปถึงโคกเรือ ก็ได้รับคำบอกเล่าจากพระมหาปานว่า มีคนตื่นเหล็กไหลที่ถ้ำสระบัว ในเขตภูเขาควาย และทำอันตรายต่อคนมามากต่อมากแล้ว สำหรับผู้ที่ไปตัดเอาเหล็กไหล หลวงปู่จันดีเกสาโร เล่าถึงการเดินธุดงค์ไปกับหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา และหลวงปู่ชม เพื่อข้ามไปยังฝั่งลาว เพื่อดูเหล็กไหลที่ถ้ำสระบัวบนภูเขาควายว่า กลุ่มของพระอาจารย์เสาได้ลงมติว่า ขืนปล่อยให้มีเหล็กไหลปรากฏอยู่เช่นนี้ ก็คงจะทำลายต่อผู้ที่โลภโมโทสันอยู่ตลอดไป จึงพากันเดินทางไปที่ถ้ำสระบัว ที่ภูเขาควาย เพื่อไปดูเหตุการณ์ และตัดไฟเสียแต่ต้นลม การเดินทางไปภูเขาควายครั้งนี้ ระหว่างทางหลวงปู่จันดี ซึ่งขณะนั้นยังเป็นสามเณร ก็ได้เล่าเรื่องราวการตัดเหล็กไหล และการเสียชีวิตของพระอาจารย์ทั้งห้า ให้หลวงปู่มั่นฟัง ท่านได้แต่หัวเราะและบอกว่า เณรน้อยเอ๋ย อันว่าเหล็กไหลนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสห้ามไว้ว่า อย่าได้พยายามค้นหา เพราะมันเป็นเรื่องปัญหาอจินไตยคำว่าปัญหาอจินไตยก็คือ ห้ามไม่ให้คิดค้นหาข้อสรุปของเหล็กไหล ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ไปหาอ่านในโลกธรรมสูตร เมื่อเดินทางไปถึงถ้ำสระบัว หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา และหลวงปู่ชม ต่างก็ทำพิธี เตรียมตัวตัดเหล็กไหล โดยในขณะนั้นพระมหาปานได้นำน้ำผึ้งไปทา ตามบริเวณผนังที่เหล็กไหลติดอยู่ ลักษณะการทาน้ำผึ้งของท่านทำอาการคล้ายๆกับฉาบปูน คือทาจนผนังเยิ้มไปด้วยน้ำผึ้ง จากนั้นหลวงปู่เสาก็ใช้เทียนชัยเล่มใหญ่มาก หนักประมาณ สามสิบสอง บาท ไส้เทียน หนึ่งร้อยแปด เส้น ลนไปรอบๆปุ่มเหล็กไหลสามรอบ จากนั้นก็หยุดลนไฟ แล้วนั่งทำพิธีกรรมภาวนาต่อ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังหนักๆและเหมือนวัตถุหนักๆถูกลากหรือเคลื่อนตัวมากับพื้นหิน ถึงขนาดทำให้พื้นถ้ำสั่นสะเทือน และมีเสียงดังเอียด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  แต่ดังยาวเยือกเย็นเฉียบไปถึงสันหลัง ดังออกมาเป็นระยะ จนกระทั่งเสียงคลืดคลืดมาถึงปุ่มเหล็กไหล ปรากฏปุ่มเหล็กไหลเยิ้มออก คล้ายยางมะตอยทะลัก และเหมือนหัวงูแลบลิ้นสองแฉกออกมา ให้เห็นอยู่แวบๆหลวงปู่เสาร์ท่านก็พูดขึ้นมาว่าที่เจ้าสำแดงร่างปรากฏตัวออกมาแบบนี้ ไม่เป็นสิ่งที่ดีงามเลย ทำให้ทุกคนตระหนกตกใจกลัว และมีอาการเหมือนเป็นศัตรูกัน อันพวกเราที่มาที่นี่ ก็เพื่อต้องการอยากจะช่วยผู้ที่โลภโมโทสัน ไม่ให้ได้รับอันตราย พวกเราไม่ต้องการให้มีการตายเกิดขึ้นอีก พอหลวงปู่เสาร์พูดจบ หัวงูอันน่าสะพรึงกลัวนั้นก็หยุดนิ่ง แต่แลบลิ้นสองแฉกอยู่แปรบๆเหมือนเดิม โดยไม่ได้ล้ำหน้าออกมา ดังนั้นหลวงปู่เสาร์จึงนำเทียนชัยไปลนอีกครั้ง ปรากฏว่า ปุ่มเหล็กไหลได้เยิ้มไหลลงมาที่โถลายเคลือบซึ่งหลวงปู่ชม ท่านบรรจุน้ำผึ้งไว้ครึ่งโถ ถือรองรับคอยที่อยู่แล้ว หลวงปู่มั่นและพระมหาปานซึ่งนั่งสวดอยู่รอบๆ ก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกัน โดยพระอาจารย์มั่นได้ใช้ใบหญ้าคา ซึ่งผ่านการชุบน้ำยาให้แข็งแกร่ง และผ่านการปลุกเสกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นำไปตัดเหล็กไหลที่กำลังย้อยลงมากินน้ำผึ้ง เมื่อนำใบหญ้าคาลงไปจดที่ตัวเหล็กไหลเท่านั้น เหล็กไหลขาดตกลงไปที่โถเคลือบ โถที่อยู่ในมือหลวงปู่ชม กระเด็นตกไปที่พื้นถ้ำ น้ำผึ้งแตกกระจาย แต่โถเคลือบไม่เป็นอะไร และมีก้อนสีดำๆขนาดนิ้วก้อย สงบนิ่งอยู่ที่พื้นถ้ำ ท่ามกลางน้ำผึ้งที่แตกกระจาย หลวงปู่เสาร์เดินไปหยิบก้อนเหล็กไหลก้อนนั้น นำมาใส่ไว้ในย่ามของท่าน ส่วนเหล็กไหลที่เหลือก็ดีดตัวกลับคืนผนังถ้ำ จนผนังถ้ำแตกร้าว เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนเสียงฟ้าผ่า แผ่นดินแทบถล่มทลาย จากนั้นก็เงียบสงบเหมือนเดิม ท่านทำพิธีตัดเหล็กไหลอยู่หกครั้ง จนเหล็กไหลราบเรียบไปกับผนังถ้ำ อันเป็นการบอกว่า เหล็กไหลหมดแล้วท่านจึงยุติ